คลิปนี้นะครับก็ฝากไปถึงลูกค้านะครับหรือคนใช้บริการ Lalamove นะครับ EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผมอยากจะมาทำความเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับนะครับหรือผู้ใช้บริการนะว่างานราคาประหยัดคืออะไร อันนี้ฝากให้คนใช้บริการหลักๆนะครับข้อที่1นะครับงานราคาประหยัดสามารถรับงานซ้อนได้นะครับบางลูกค้านะครับเรียกงานราคาประหยัดนะครับแต่หมายเหตุไว้นะครับให้คนขับว่า ขอคนไม่รับงานซ้อนก็ยังมีเราจะไปข้อที่2นะครับงานราคาประหยัดนะครับไม่เหมาะกับสินค้านะครับที่เป็นอาหารนะครับหรือของที่มันเสียหายง่ายนะครับลูกค้าเข้าใจใช่ไหมครับผมแล้วก็ข้อนี้นะครับโอ้โหเจอกันบ่อยมากนะครับข้อที่3นะครับก็คืองานราคาประหยัดนะครับไม่สามารถกำหนดเวลาส่งได้นะครับบางทีนะครับลูกค้านะครับเรียกตอนเช้านะครับขอก่อนบ่าย2บ่าย3นะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับให้นะครับลูกค้านะครับบุ๊กงานนะครับอาจจะเป็นงานล่วงหน้านะครับจะมีเวลาเข้ารับนะครับอาจจะใช้เวลาส่ง1ชั่วโมงอยากได้บ่าย2นะครับก็เรียกประมาณเที่ยง 11 โมงนะครับเวลามันจะได้พอดีนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาถูกอย่างเดียวนะครับแล้วก็ก่อนลากันนะครับผมก็อยากจะฝากนะครับคนขับด้วยนะครับผมจะฝากอย่างนี้แล้วกันนะครับจะเป็น2เคสแล้วกันนะครับงานราคาประหยัดนะครับลูกค้านะครับมี2แบบนะแบบที่1นะครับก็คือลูกค้าใหม่นะครับใช้บริการครั้งแรกลูกค้าประเภทนี้นะครับจะคุยง่ายนะครับด้วยลูกค้าไม่ค่อยเข้าใจระบบ Lalamove นะครับเขาก็จะเลือกในราคาที่ถูกที่สุดเหมือนกับเราใช้บริการนะครับเราใช้ครั้งแรกไม่เป็นแน่นอนอาจจะผิดอาจจะถูกก็ว่ากันไปนะครับเราก็คุยกับลูกค้าว่าถ้าลูกค้ามือใหม่นะครับเขาต้องการของที่รวดเร็วเราก็บอกว่าคุณลูกค้านะครับสามารถบวกเพิ่มในราคาส่งปกติได้ไหมครับเนื่องจากราคาประหยัดไม่สามารถกำหนดเวลาได้พูดให้เป็นนะครับคนขับจะมีประเภทที่2นะครับลูกค้านะครับค่อนข้างที่เก่งมากเก่งในที่นี้ก็คือรู้นะครับว่า Lalamove นะครับคนขับวิ่งเยอะนะครับเรียกงานมานะครับอยากได้ของไวนะครับถ้าเราพูดออกไปปุ๊บคันก่อนยังไปได้เลยคำนี้นะครับโอ้โหได้ยินบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูคนขับนะครับ ก็เจอเหมือนกันใช่ไหมครับถ้าเจอลูกค้านะครับแบบนี้นะครับให้ทุกคนนะครับไม่ต้องไปง้อนะครับคือถ้าไปได้ก็โอเคเราก็ไปแต่ไม่ได้นะครับให้ลูกค้ายกเลิกเราเรียกคันใหม่เลยอย่าไปเสียดายนะครับถ้าเจอลูกค้าแบบนี้นะครับบางทีเราก็ต้องดัดนิสัยบ้างคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ทั้งลูกค้านะครับแล้วก็คนขับนะครับลองเอาไปปรับใช้นะครับวิธีการพูดนะครับอันไหนที่มันมีสาระนะครับก็สามารถเอาไปเป็นแบบอย่างเอาไปใช้นะครับในการขับขี่นะครับรวมทั้งลูกค้าด้วยนะครับอย่าลืมนะครับงานราคาประหยัดไม่สามารถกำหนดเวลาได้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย